วันนี้เราอยู่กับ Toyota Alphard 2.5 Hybrid รถยนต์ MPV Hybrid สุดพรีเมียมเลย เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าภายในภายนอกมีความหรูหราและมีลูกเล่นมากมายขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม
Uh-huh. So, got. Hey. Yeah. Brooklyn ways, niggas know that we stand up. Trying to get paid without cops trying to jam us. Really in the
ในส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Alphard เนี่ยเน้นความหรูหราพรีเมียมขั้นสุดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ชุดโคมไฟหน้า Full LED ที่มาพร้อมไฟเลี้ยว Sequential ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นในรถยนต์ไฮเกรดรวมไปถึงแบรนด์ Lexus ทางด้านการดีไซน์โดยรวมเนี่ยจะเน้นความหรูหรากระจังหลังเนี่ยมาพร้อมชิ้นโครเมียมขนาดใหญ่ ล้อขนาด 17 นิ้วอลลอยที่มาพร้อมการตกแต่งโดยเฉพาะของรุ่น Alphard
Check the shell toes in the fitted for the Yankees. Girls rockin' J, same girls used to play me. Wasn't in the way, but the
ในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้าเน้นความโอโถง โล่งสบาย รวมไปถึงความพรีเมียมขั้นสุด กระจกบังลมหน้านิรภัยคู่ มาพร้อมสารเคลือบกันรังสีอินฟราเรดและ UV ทางด้านแดชบอร์ดหน้าตกแต่งด้วยชิ้นลายไม้และโครเมียมขนาดใหญ่ทำให้ได้ feel ความหรูหราขั้นสุด รวมไปถึงพวงมาลัย 4 ก้านทรงสปอร์ตที่มาพร้อมการตกแต่งชิ้นลายไม้เช่นเดียวกัน มาตรวัดต่างๆ ยังคงเป็น Toyota รุ่นปกติ ที่มาพร้อมมาตรวัดระบบไฮบริดทั้งชาร์จ Eco Power Mode จอ TFT กลางขนาด 4.2 นิ้ว แสดงรายละเอียดต่างๆ ครบครันไม่ว่าจะเป็นกราฟิกแสดงรถยนต์ต่างๆ อัตราบริโภคน้ำมัน และระยะการเดินทางทั้งทริป A ทริป B สามารถเซตได้
I know a couple niggas who ain't even make it out. This the type of shit y'all niggas will read about. Ayy.
แผงแดชบอร์ดมาพร้อมการออกแบบช่องเก็บของต่างๆ มากมาย สามารถเปิดปิดได้ด้วยปลายนิ้วเป็นระบบไฮดรอลิกหมดเลย หัวเกียร์เป็นแบบชิ้นลายไม้ตกแต่งด้วยชิ้นหนังแท้เดินตะเข็บจริงนะครับ ให้ความหรูหราเบาะโดยสารตอนหน้าเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทาง แล้วก็มีระบบ memory สามารถ save ได้สำหรับคนที่เปลี่ยนผู้ขับขี่บ่อยๆ เป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถเป่าลมเย็นและร้อนได้ ปรับได้ตรงกลางคอนโซลเลย กดปุ่มขึ้นมาแล้วก็หมุนไปมีฮีเตอร์มาให้ด้วยนะครับที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยนะครับบุด้วยหนังค่อนข้างนุ่มเลย สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่ง ซึ่งภายในเนี่ยมีระบบ fast charge มาให้ แต่เป็นขนาดเล็กๆ อย่าง iPhone XS Max เนี่ยวางไม่ได้นะครับมีช่องที่จุดบุหรี่ขนาด 12 โวลต์มาให้ด้วย แต่ไม่มีช่องเสียบ USB มานะครับ
Bitches on my line nowadays, they be mixy. Used to dub a nigga, same bitch tryna kiss me. Now I'm in the V count.
ถัดมาด้านบนมีช่องเก็บแว่นครับแล้วก็มีปุ่มต่างๆ มากมาย ซึ่งสามารถควบคุมได้จากผู้ขับขี่เลย ไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่ง ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ารวมไปถึงปุ่มกดเปิดปิด moonroof นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยไม่มีไฟฟ้าจะเป็นเปิดปิดด้านหลังแทน ที่ชื่นชอบเลยคือไฟส่องแผนที่หรูหรามากนะครับเวลาเปิดปิดเนี่ยจะค่อยๆเปิดเป็นแบบ soft ที่บังแดดด้านหน้านะครับมีไฟมาให้ทั้ง2ตำแหน่งพร้อมกระจกคู่เลย สะดวกสบาย เดี๋ยวไปดูในส่วนของเบาะแถว 2 แถว 3 ต่อว่าจะสะดวกสบายขนาดไหน
And Do it for the clout. Niggas talk shit, don't know what we really bout. I know.
ยังเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันรวมไปถึงการปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นระบบปรับไฟฟ้า 2 ทิศทางนะครับทั้งปรับเอนและก็แผ่นรองขาที่ตั้งฉากระดับ 90 องศา สามารถปรับนอนได้เลย สามารถนั่งไขว่ห้างได้สบายๆ headroom เหลือประมาณ 2 กำปั้นครึ่งได้ ถือว่าโอโถงโล่งสบาย แล้วก็มาพร้อมระบบฮีตเตอร์ซึ่งเราคงไม่ได้ใช้กัน ในส่วนของที่วางแขนตรงนี้สามารถพับปรับเป็นที่วางแก้วได้ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้ชิ้นโครเมียม เช่นเดียวกับตอนหน้า เบาะนั่งตรงพนักพิงหัวเนี่ยสามารถบีบเข้ามาให้รับสรีระของศีรษะได้ รวมไปถึงเบาะนวดแอร์ลุมบ้าลิขสิทธิ์ของ Toyota เขาก็มีติดตั้งมาให้ ก็จะเป็นเบาะนวดที่ดันหลังทำให้นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ลดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางไกล ambient light สามารถปรับได้ 16 สี ระบบกรองอากาศ nanoe เนี่ยให้อากาศที่สดชื่นซันรูฟคู่ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีระบบไฟฟ้ามาให้ แต่สามารถเปิดรับลมได้ส่วนด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดไฟฟ้า แต่แผงกันแดดยังเป็นอัตโนมืออยู่
And they do it for the clout. Niggas talk shit, don't know what we really bout. I know a couple niggas who ain't even make it out. This the type of shit y'all niggas would read about, ayy.
ในส่วนเบาะแถว 3 เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช้เราสามารถพับเอียงตอนด้านข้างเหมือนรถ Toyota Fortuner เลย
Uh-huh. Leveled up now, tryna swim in the crowd. Water on the wrist, new shit, you might drown. Pull up in the whip, big body and it's brown. And she looking thick, had to make my way around. Niggas from the hood, you can't even walk around.
สรุปโดยรวมถือว่าเป็นรถยนต์ MPV หรูหราที่มาพร้อมความสะดวกสบายในทุกตำแหน่งที่นั่ง ใครที่กำลังสนใจรถยนต์ครอบครัว สบายๆสักคัน สามารถไปชมได้ที่ Toyota ทั่วประเทศครับผม และสุดท้ายนี้ติดตามข่าวสารรถยนต์ต่างๆ พวกเราได้ที่ autostation.com ขอบคุณครับ
Niggas getting dry from the cross, I was shifty. Bitches on my line nowadays, they be mixy. Used to dub a nigga, same bitch tryna kiss me. Now I'm in the V counting C notes. She talking too much, make a deep throat. All my niggas stick to the G code. Break bread, give it to the people. Hey.
So got.
You already know how we rockin', man. Fuck out of here. Fuck is y'all talking about? Facts.